สวัสดีครับผม วันนี้เรามาแกงนะครับผม แกงส้มนะครับผมอู้ดูน้ำหก <laughs> เช็ดก่อนครับผม ใส่มะละกอไปก่อนนะครับผม ให้น้ำมันเดือดเนาะ แล้วค่อยเอาปลาลงครับผมนี่ปิดไว้ก่อน ทีนี้ก็รอไปก่อนนะครับผม รอให้มันเดือด เดือดแล้วครับผมเราทีนี้เราก็มานี่เราก็มาเอาตัวปลาลงครับผม แกงส้มปลานิลนะครับผม น้ำแบบข้นๆครับผม อันนี้แช่น้ำมะขามนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้มันกลิ่นคาวนะครับผม เราจะไม่ขยับอะไรแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็จะมาใส่ผักอีกรอบหนึ่งครับผมแกงส้มปลานิลนะครับผม รอให้มันเดือดสุกๆสุกๆแล้วเข้ามาดูอีกรอบนึงนะครับผม ทีนี้เราก็มาเติมผักนะครับผมมะละกอมันยังไม่ยุบนะ เราไม่ต้องขยับอะไรให้มากครับผม เติมผักครับผมแกงส้มนะครับผม เติมผักครับผมเสร็จเรียบร้อยครับผมไปโดนน้ำหกเลยรอดูตอนเสร็จนะครับผม สวัสดีครับผมผมก็บ่าวคำเกิ่งนะครับผมมาทำแกงส้มนะครับผม ตอนนี้น้ำกำลังเดือดครับผมไปรอดูตอนใกล้จะสุกนะครับผม น้ำกำลังเดือดเลยครับผมผักกำลังยุบครับผม ต้องใส่ผักเยอะๆครับผม ถึงจะอร่อยเนาะแกงส้มเนาะนี่แกงส้มอร่อยอร่อยครับผมถ้าอยากกินก็ตามมานะครับผม เมนูนี้นะครับผมเมนูอร่อยแกงส้มใส่ปลานิลครับผมสุกแล้วนะครับผมรออีกแป๊บหนึ่งนะครับผม แต่ถ้าอยากให้ปลาเปื่อยๆเนาะให้ผักแบบอันนี้หน่อยก็ต้องต้มนานๆหน่อยครับผมตอนนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม รอให้มันสุกแล้วค่อยตักทานข้าวนะครับ ขอบคุณครับ